สวัสดีครับ สวัสดีวันอังคารที่ 3 พฤษภาคม 2565 ครับ ทุกท่านครับ คลิปนี้เรามาอัปเดตข่าวสารมาตรการทั้งหมดนะครับ นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้นะครับ เป็นต้นไปนะครับ ไปจนถึงประมาณเดือนกันยายนนะครับ ว่า มีมาตรการอะไรนะครับ ออกมาให้ความช่วยเหลือในแต่ละกลุ่มกันบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนนะครับ บัตรสวัสดิการนั้นนะครับ ตอนนี้เงินที่จะเข้าบัตรสวัสดิการนั้นพื้นฐานก็จะเป็นประจำของทุกเดือนนะครับ ก็จะคล้ายๆกันทุกเดือนอยู่แล้ว แล้วก็จะได้ยาวไปจนถึงประมาณเดือนกันยา แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูอีกครั้งหนึ่งว่าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการนั้นนะครับ จะ เริ่มต้นเมื่อไหร่นะครับ แต่เบื้องต้นนะครับ สามารถสรุปได้เลยว่าบัตรสวัสดิการยังใช้ได้ไปเรื่อยๆจนถึงเดือนกันยานะครับ มาไล่กันทีละวันที่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกวันที่1นะครับก็เงินต้นเดือน 300 200 นะครับ ซื้อสินค้าร้านธงฟ้าเข้าเหมือนเดิมนะครับ เข้าบัตรสวัสดิการนะครับ ซึ่งก็จะไม่มีในส่วนของเงินเพิ่มกำลังซื้อแล้วนะครับ ที่เคยบวกเพิ่ม 200 บาทตั้งแต่กุมภาถึงเมษาก็หมดไปแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้ว ฉะนั้นแล้วต้นเดือนบัตรสวัสดิการก็เหลือแค่ 300 200 นะครับ นอกนั้น ยังไม่พอนะครับ ก็ยังมาพร้อมกับส่วนลดค่าแก๊สหุงต้มนะครับ ซึ่งมีการปรับจาก 45 บาทต่อ 3 เดือน มาเป็น 100 บาทต่อ 3 เดือนนะครับ ปรับเพิ่มตั้งแต่เดือนที่แล้ว ฉะนั้นใครที่เดือนที่แล้วใช้ไปแล้วนะครับ 100 บาทต่อ 3 เดือน ก็เดือนนี้ก็ไม่ได้ใช้ แต่ถ้าใครเดือนที่แล้วยังไม่ได้ใช้ก็ยังใช้เดือนนี้หรือเดือนหน้าก็ได้นะครับ ใช้ 1 ครั้งก็จะอยู่ได้ 3 เดือนนะครับสำหรับส่วนลดค่าแก๊ส แต่ถ้าใครนะครับ ไม่สามารถหาร้านแก๊สที่เข้าร่วมโครงการได้ก็เสียสิทธิ์ตรงนี้ไปนะครับ นอกนั้นยังไม่พอนะครับ ก็ยังมีเงินค่าเดินทางนะครับที่ให้มาสำหรับขึ้นรถทัวร์ต่างจังหวัด 500 บาท ขึ้นรถไฟต่างจังหวัดอีก 500 บาท 2 ก้อนนี้แยกกันนะครับ ไม่ได้มารวมกันนะครับ แปลว่าเดือนเดียวกันสามารถขึ้นได้ทั้งรถทัวร์ 500 รถไฟ 500 นะครับ ไม่ได้มารวมกันนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ใครที่บัตรสวัสดิการนะครับ เคยตอนสมัครเคยแจ้งที่อยู่ว่าอยู่กรุงเทพปริมณฑลก็ยังมี 500 ก้อนที่ 3 เอาไว้ขึ้นรถเมล์แล้วก็รถไฟฟ้าได้อีก 500 เป็นก้อนที่ 3สำหรับเฉพาะคนที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลด้วย ฉะนั้นถ้าใครอยู่กรุงเทพปริมณฑลนะครับ ก็มีทั้ง 3 ก้อนเลยนะครับ รถไฟต่างจังหวัด 500 รถทัวร์ต่างจังหวัด 500 รถเมล์รถไฟฟ้าในกรุงเทพอีก 500 นะครับ เป็น 1,500 นะครับสำหรับค่าเดินทาง ใครไม่ได้ใช้ก็คือเสียสิทธิ์ไปเฉยๆ เสียโอกาสไปเท่านั้นเองนะครับ นี่คือทุกวันที่ 1 และก็เข้าแล้วตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาที่ผ่านมาสรุปทุกวันที่1นะครับ ก็มีเงินซื้อธงฟ้า 300 200 ส่วนลดค่าแก๊ส 45 บาท เปลี่ยนเป็น 100 บาทต่อ 3 เดือนไปแล้วนะครับ ก็ใครยังไม่ได้ใช้ก็เดือนนี้ใช้ได้นะครับ ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็ค่าเดินทางอย่างละ 500 บาทนะครับ นี่คือทุกวันที่1นะครับ ทีนี้ วันที่ต่อไปก็คือวันที่ 15 นะครับซึ่งก็จะหมายถึงวันทุกวันที่ 15 ของทุกเดือนด้วยนะครับก็คือ สำหรับ ผู้มีบัตรสวัสดิการที่เป็นผู้ที่สูงอายุคืออายุเกิน 60 ปีขึ้นไปนะครับก่อนหน้านี้ย้อนไปตั้งแต่สมัยปี 63 นะครับจะเคยได้รับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุส่วนเฉพาะที่เข้าบัตรสวัสดิการนะครับอย่างที่บอกไปคือเฉพาะผู้สูงอายุอายุเกิน 60 ที่มีบัตรสวัสดิการก่อนหน้านี้จะเคยรับ เป็นประจำทุกเดือนเดือนละ 50 บาทหรือ 100 บาทโดยใครที่มีเลทบัตรต้นเดือนซื้อของ 300 จะได้เงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุเข้าบัตรสวัสดิการ 100 บาทแต่ถ้าใครเงินต้นเดือนซื้อของ 200 บาทจะมีเงินสงเคราะห์สูงอายุเข้าบัตรสวัสดิการ 50 บาท ก่อนหน้านี้เคยได้กันเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะครับย้อนไปประมาณเกือบ2 ปีก่อนซึ่งเงินส่วนนี้เป็นเงิน e-money คือเป็นเงินสดกดได้ซื้อของก็ได้การที่เป็นเงินสดกดได้แปลว่าสะสมได้ด้วยไม่ต้องรีบใช้ภายในเดือนนะครับเงิน e-money คือถ้าหากว่าเงินอะไรก็ตามเป็นเงินสดกดได้ที่เข้าบัตรสวัสดิการแปลว่าไม่ต้องรีบใช้ภายในเดือนครับมันทบไปให้ได้เรื่อยๆนะครับกดทีเดียวก็ได้นั่นคือสมัยก่อน นะครับ64 65นะครับมีการหยุดจ่ายแล้วก็กลับมาจ่ายตกเบิกเป็นก้อนๆนะครับแล้วปี 65 ล่าสุดก็เคยแจ้งไว้แล้วว่าเมื่อวันที่ 23 เมษายนเดือนที่แล้วก็มีการจ่ายตกเบิกถึง 5 เดือน คือเอา 100 หรือ 50 ตามแต่สิทธิ์ของท่านที่จะได้คูณ 5 เข้าไปแล้วก็เข้าบัตรสวัสดิการตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับ23 เมษายน 1 รอบตกเบิก 5 เดือนซึ่งถ้าใครยังไม่ทราบเรื่องนี้ไม่เป็นไรเพราะอย่างที่บอกว่ามันยังอยู่นะครับมันสะสมได้ด้วยซ้ำไปกดเป็นเงินสดได้หรือจะไปซื้อของถ้าหากว่าร้านค้านะครับรู้วิธีดึงเงินจากเงินส่วนนี้ไปชำระค่าสินค้าก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันฉะนั้นก็ขอแจ้งสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการ 23 เมษายนเดือนที่แล้วเข้าไปแล้วตกเบิก 5 เดือน 500 หรือ 50 คูณ 5 และทุกวันที่ 15 นะครับหลังจากนี้ไปเริ่ม 15 พฤษภาคมครับเงินก็จะเข้าเดือนละ 50 บาท หรือ 100 บาทตามเรทของแต่ละคนนะครับเป็นเงินสดกดได้นะครับก็ขอแจ้งว่าทุกวันที่ 15 ก็จะมีเงินส่วนนี้กลับเข้ามา แต่ถ้าใครนะครับเพิ่งจะอายุครบ 60 นะครับหลังตุลา 64 เป็นต้นมานะครับก็จะได้ไม่เต็มคือนับนะครับอายุครบ 60 เดือนไหนหลังตุลา 64 นะครับ ให้นับเดือนถัดไปเป็นเดือนที่จะได้รับสิทธิ์ที่จะได้รับเดือนละ 50 บาทหรือ 100 บาทฉะนั้นการตกเบิกช่วงก่อนหน้าก็อาจจะได้ไม่ครบแต่หลังจากนี้ไปหลังจากที่ครบ 60 แล้วก็จะได้ทุกเดือนเดือนละ 50 บาทและ 100 บาทนะครับฉะนั้นทุกวันที่ 15 คือวันที่เงินเข้าบัตรสวัสดิการเฉพาะกลุ่มของผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการนะครับและก็จะเข้าไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกเดือนจนถึงเดือนกันยายนนะครับต่อไปทุกวันที่ 18 ครับก็คือ 18 พฤษภาคมนี้และทุกวันที่ 18 ของทุกเดือนนะครับก็จะมี เขาเรียกว่าเงินค่าน้ำค่าไฟที่เข้าบัตรสวัสดิการเงินค่าน้ำค่าไฟนั้นเฉพาะผู้มีบัตรสวัสดิการที่ไปลงทะเบียนกับการไฟฟ้าและการประปาไว้แล้ว ลงทะเบียนแล้วยังไม่พอค่าน้ำค่าไฟต้องไม่เกิน315 บาท เท่านั้นยังไม่พอต้องสำรองจ่ายไปก่อนตามปกติ แล้วหลังจากนั้นเดือนต่อไปถึงจะมีเงินค่าน้ำค่าไฟโดยค่าไฟนั้นได้รับตามที่จ่ายจริงไม่เกิน315 บาทและค่าน้ำได้100 บาทแรกนะครับแปลว่า ค่าน้ำไม่เกิน315 บาทถ้าเกิดใช้เกิน315 บาทไปนะครับก็จะไม่ได้แต่ถ้าว่าใช้ไม่เกินนะครับ ก็จะได้100 บาทแรกเข้ามานะครับ ฉะนั้นแล้วค่าน้ำค่าไฟค่าไฟที่จ่ายจริงค่าน้ำ100 บาทแรกนั้นก็จะเป็นเงินเข้าบัตรสวัสดิการเฉพาะ e-money นะครับเป็นเงินสดกดได้สะสมได้เช่นเดียวกันนะครับก็เข้าทุกวันที่ 18 ของทุกเดือนซึ่งรวมถึงเดือนนี้คือวันที่ 18 พฤษภาคมด้วยนะครับและสุดท้ายนะครับก็คือวันที่ 22 ของทุกเดือนเฉพาะผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการจะมีเงิน e-money เป็นเงินสดกดได้เข้าบัตรสวัสดิการทุกวันที่ 22 เข้ามา 200 บาทนะครับเป็นส่วนต่างเบี้ยยังชีพเพราะเบี้ยยังชีพปกติผู้พิการที่อายุเกิน 18 จะได้เบี้ยผู้ความพิการ 800 บาทต่อเดือนนะครับแต่จะมารับเพิ่ม 200 บาทในบัตรสวัสดิการทุกเดือนทุกวันที่ 22 นะครับเมื่อรวมกันก็จะกลายเป็น 1,000 บาทนั่นเองนะครับฉะนั้น สรุป ทุกๆเดือนนะครับรวมถึงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับก็คือวันที่1นะครับเงินต้นเดือน 300 200 ส่วนลดค่าแก๊สค่าเดินทางเข้าตามปกติวันที่ 15 เฉพาะผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการวันที่ 18 ค่าน้ำค่าไฟเฉพาะผู้ที่มีค่าน้ำค่าไฟไม่เกินที่กำหนดแล้วก็ลงทะเบียนไว้แล้วก็ทุกวันที่ 22 ก็คือผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการนะครับ ฉะนั้นนี่คือเงินเข้าบัตรสวัสดิการทั้งหมด 4 วันนะครับในเดือนพฤษภารวมไปถึงเดือนหลังจากนี้ไปจนถึงเดือนกันยายนด้วยนะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ก็อย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับเงินเพิ่มกำลังซื้อนะครับที่เข้าบัตรสวัสดิการบวก200นั้นไม่มีแล้วนะครับนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจะไม่มีแล้วนะครับเว้นแต่ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งซึ่งรวมถึงเงินเพิ่มกำลังซื้อที่เข้าบัตรประชาชนเฉพาะกลุ่มเราชนะกลุ่มพิเศษกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเมื่อปีที่แล้วใครเคยอยู่ในกลุ่มนี้คือรับเงินเราชนะผ่านบัตรประชาชนเพราะไม่มีสมาร์ทโฟนและเป็นผู้สูงอายุพิการป่วยติดเตียงนะครับก็มีการเติมเงินเพิ่มกำลังซื้อตั้งแต่กุมภามีนาเมษา3เดือนเดือนละ200 บาทเข้าบัตรประชาชน ซึ่งก็หมดไปแล้ว นะครับสิ้นเดือนเมษาก็คือตัดไปแล้วฉะนั้นนับจากนี้เป็นต้นไปกลุ่มบัตรประชาชนไม่มีเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้าบัตรอีกเลยนะครับไม่มีแล้วนะครับคือสิ้นสุดแล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้เรื่องต่อไปนะครับเรื่องโครงการคนละครึ่งเฟส5นะครับ ที่แน่ๆนะครับเดือนพฤษภานะครับเราไม่ต้องหวังเรื่องโครงการคนละครึ่งเฟส5แล้วนะครับเพราะว่าชัดเจนแล้วว่าโครงการคนละครึ่งเฟส5จะไม่ต่อจากเฟส4และจะมีอีกหรือไม่นั้นก็ยังไม่ทราบ แต่ที่แน่ๆทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแจ้งว่าเศรษฐกิจมีทิศทางแนวโน้มที่ดีขึ้นคนเริ่มกลับมามีรายได้แม้จะยังไม่ดีแต่เริ่มกลับมามีรายได้แล้วฉะนั้น ตอนนี้โครงการคนละครึ่งจึงหยุดแค่เฟส4สิ้นเดือนเมษาจะยังไม่มีโครงการคนละครึ่งนะครับก็อาจจะไม่ตรงกับความต้องการของภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนแต่นั่นก็คือฝากฝั่งของรัฐบาลที่ประเมินว่ายังไม่จำเป็นต้องมีโครงการคนละครึ่งเฟส5แต่ เมื่อใดก็ตามที่เศรษฐกิจอาจจะกลับมาแย่ลง ก็อาจจะนำโครงการคนละครึ่งมาพิจารณาที่จะนำกลับมาใช้อีกก็ได้ฉะนั้น ไม่มีแน่นอนแต่จะกลับมาหรือไม่นั้นขอพิจารณาอีกทีหนึ่งซึ่งอาจจะแปลว่าคนละครึ่งอาจจะยังไม่หมดแต่อาจจะเว้นช่วงในช่วงนี้ไปแล้วเดี๋ยวรอดูสถานการณ์อาจจะนำกลับมาเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมฉะนั้นเรื่องคนละครึ่งจบไปไม่มีต่อในตอนนี้นะครับนี่คือโครงการคนละครึ่งเฟส5จากฝากฝั่งของ การประเมินของกระทรวงการคลังนั่นเองนะครับ ทีนี้ เรามาว่ากันนะครับในเรื่องของมาตรการที่กำลังจะเริ่มขึ้นในเดือนพฤษภานี้นะครับแล้วก็จะเริ่มไปอีกประมาณ 3-4 เดือนกันนะครับมาดูว่ามีมาตรการอะไรบ้างซึ่งหลังจากนี้ไปก็จะเข้าสู่มาตรการที่เรียกว่าการลดภาระค่าครองชีพจากวิกฤตพลังงานจากราคาน้ำมันนะครับซึ่งจะเห็นว่าการเยียวยาโควิดการช่วยเหลือโควิดนั้นก็เริ่มหมดลงไปนะครับอะไรบ้างที่หมดไปคนละครึ่งนะครับที่มาของคนละครึ่งนั้นเกิดขึ้นเพราะมีโควิด เพิ่มกำลังซื้อเข้าบัตรสวัสดิการเข้าบัตรประชาชนก็มาเพราะว่ามีโควิดฉะนั้นตอนนี้เหมือนกับว่ารัฐบาลเลิกเยียวยาโควิดแล้วนะครับการที่หยุดเงินเพิ่มกำลังซื้อการที่หยุดโครงการคนละครึ่งก็หมายความว่าจะไม่ช่วยเกี่ยวกับโควิดแล้วก็จะมาเน้นการช่วยเหลือพลังงานนะครับเกี่ยวกับราคาพลังงานที่ สูงขึ้นซึ่งก็จะเป็นการช่วยเหลือเฉพาะกลุ่มมากขึ้นนะครับมาดู มาตรการแรกที่เริ่มพฤษภานี้กันนะครับ ก็คือค่าไฟนะครับค่าไฟนี้เกี่ยวข้องกันทุกคนเลยนะครับ ค่าไฟนั้นก็ต้องขอแจ้งว่าเดือนพฤษภามีการปรับเพิ่มค่าไฟก่อนเลยนะครับก่อนที่จะอธิบายว่ามีการลดค่าไฟนะครับตอนนี้ทุกคนถูกปรับเพิ่มค่าไฟแล้วโดยค่า FT นะครับเดือนพฤษภาเป็นต้นไปนั้นก็จะเพิ่มขึ้นนะครับอย่างน้อย3เดือนนะครับก็คือเพิ่มขึ้น 23.38 สตางค์ต่อหน่วยประกาศปรับเพิ่มทีนี้จะมีบางส่วนที่ได้รับการปรับลดค่า FT ลงนะครับโดย ทุกคนได้รับการปรับเพิ่มค่า FT 23 สตางค์ต่อหน่วยแต่ใครใช้ไฟไม่เกิน300หน่วยจะปรับลด FT ลง22 สตางค์ต่อหน่วย แปลว่าต่อให้เป็นผู้ที่ใช้ไฟไม่เกิน300หน่วยและได้รับสิทธิประโยชน์การปรับลดนั้น ท้ายที่สุดแล้วก่อนอื่นปรับเพิ่ม23 สตางค์ใคร ใช้ไฟน้อยกว่า300หน่วยปรับลด22 สตางค์แปลว่าท้ายที่สุดแล้วต่อให้เป็นคนที่ได้รับความช่วยเหลือก็ยังจ่ายค่าไฟเพิ่มขึ้นอยู่ดีฉะนั้นแล้วโดยภาพรวมคือค่าไฟแพงขึ้น แม้จะช่วยบางส่วนนะครับว่ามีการปรับลดบ้างก็สุดท้ายหักล้มแล้วก็เพิ่มขึ้นอยู่ดีฉะนั้นนี่คือมาตรการเรื่องค่าไฟคือสุดท้ายแล้วนะครับเราก็ต้องได้รับผลกระทบจากราคาพลังงานที่เพิ่มขึ้นนะครับสรุป ค่าไฟเดือนพฤษภาเป็นต้นไปจนถึงอย่างน้อยเดือนสิงหานะครับเราจ่ายค่าไฟแพงขึ้นแม้กลุ่มที่ได้รับการช่วยเหลือแล้วก็ยังจ่ายค่าไฟแพงขึ้นอยู่ดีแต่แพงขึ้นไม่มากเท่ากับคนอื่นนะครับคนที่ใช้ไฟไม่เกิน300หน่วยก็จะจ่ายค่าไฟแพงขึ้นน้อยที่สุด เท่านั้นเองนะครับนี่คือในเรื่องของค่าไฟในเดือนพฤษภาเป็นต้นไปนะครับ ก็แทรกในตรงนี้เลยก็ได้ว่าอันนี้คงไม่ต้องรายงานมากก็คือภาวะสินค้าที่มีการ ปรับเพิ่มราคากันหลายหน่วยหลายรายการหลายท่านคงได้รับ ทราบข่าวนะครับจากสื่อต่างๆแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมีมาตรการสำคัญนะครับที่จะเริ่มเดือนพฤษภาคือการช่วยค่าน้ำมันวินมอเตอร์ไซค์นะครับเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาก็คือเดือนนี้เป็นต้นไปจนถึงเดือนกรกฎานะครับ3เดือนพฤษภามิถุนากรกฎานะครับซึ่งรายละเอียดเริ่มออกมามากขึ้นแล้วและ หลายท่านก็คงสงสัยว่าแล้วจะเริ่มวันที่เท่าไหร่เพราะตอนนี้ก็เข้าสู่เดือนพฤษภาแล้วนะครับสรุปก่อนว่าวินมอเตอร์ไซค์ที่จะรับการช่วยเหลือนั้นจะเฉพาะวินมอเตอร์ไซค์ที่ลงทะเบียนกับ การขนส่งกรมการขนส่งทางบกไว้แล้วตั้งแต่เดือน มีนาปีนี้แปลว่าใครยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ไม่ต้องลงแล้วนะครับเพราะว่าเขาใช้ฐานข้อมูลย้อนหลังไปตั้งแต่เดือนมีนาฉะนั้นเฉพาะผู้ขี่วินมอเตอร์ไซค์ที่เคยลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เดือนมีนาคือจะใช้ฐานข้อมูลเก่าไม่รับเพิ่มนะครับให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ โดยรายละเอียดของโครงการนั้นนะครับถ้าหากว่าท่านใดนะครับเป็นอาชีพวินมอเตอร์ไซค์แล้วอยากจะทราบรายละเอียดนะครับก็คือว่า จะมีการ ตั้งชื่อโครงการขึ้นมาด้วยนะครับชื่อว่า Win Save นะครับวินมาจากวินมอเตอร์ไซค์ Save ก็คือการช่วยเหลือนะครับ จะมีการกำหนดให้ ใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังเลยครับก่อนหน้านี้ผมเคยอ่านข่าวนะครับว่ามีการจะให้ใช้สิทธิ์ผ่านแอปตอนนั้นยังไม่ได้บอกว่าเป็นแอปอะไรสรุปก็คือใช้แอปเป๋าตัง โดยจะให้ผู้ที่อยู่ในกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์นั้นกดรับสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังนะครับเปิดแอปเป๋าตังแล้วหาเมนู มาตรการ Win Save นะครับ5 พฤษภานี้จะเปิดให้เข้าไปยืนยันรับสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังเฉพาะผู้ขับขี่วินมอเตอร์ไซค์ที่ลงทะเบียนกับกรมการขนส่งไว้นะครับ5 พฤษภาเปิดแอปเป๋าตังกดยืนยันรับสิทธิ์แล้วเมื่อกดยืนยันรับสิทธิ์แล้วก็จะได้ใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภานี้เป็นต้นไปนะครับแล้วก็ไปจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม3 เดือนด้วยกัน วิธีการใช้สิทธิ์นะครับก็คือ ไปเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันที่ร่วมโครงการก็ต้องดูสัญลักษณ์ดู ว่าปั๊มนั้น ร่วมโครงการหรือไม่ก่อน ถ้าหากร่วมโครงการนะครับก็เติมน้ำมันตามปกติแล้วเอาแอปเป๋าตังสแกนจ่ายค่าน้ำมันกับปั๊มน้ำมันเหมือนเราใช้โครงการคนละครึ่งและวิธีการได้รับส่วนลดก็คล้ายกันด้วยคือทุกครั้งที่เติมน้ำมันจะได้รับส่วนลดครึ่งหนึ่งแต่ครึ่งหนึ่งนั้นจะไม่เกินวันละ50 บาทนะครับมีเพดานสูงสุด50 บาทต่อวันนะครับเท่านั้นยังไม่พอเมื่อใช้สิทธิ์ไปแล้วต่อเดือนก็จะไม่เกิน250 บาทนะครับก็จะคล้ายๆโครงการคนละครึ่งที่มีกำหนดต่อวันแล้วก็ตลอดโครงการ นะครับอันนี้เป็นต่อวันแล้วก็ตลอดเดือนนะครับก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับได้รับส่วนลดทุกครั้งที่เติมน้ำมันโดยสแกนจ่ายจากแอปเป๋าตังไปที่แอปถุงเงินของปั๊มน้ำมันนะครับก็ได้รับส่วนลดครึ่งหนึ่งทุกครั้งนะครับวันละไม่เกิน50 บาทเดือนละไม่เกิน250 บาทตลอดโครงการ3 เดือนนั่นเองนะครับฉะนั้นก็ขอแจ้งสำหรับผู้ขับขี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งครับ ลงทะเบียน 5 พฤษภานะครับกดยืนยันผ่านแอปเป๋าตังเลย และเริ่มใช้สิทธิ์ 8 พฤษภานะครับแล้วก็ใช้สิทธิ์ไปอย่างนี้ 3 เดือนนะครับนี่คือการช่วยค่าน้ำมันวินมอเตอร์ไซค์เดือนละ300เดือนละ250 บาทต่อเดือนนะครับเริ่มพฤษภานี้นะครับ โครงการต่อไปนะครับที่จะมีการเริ่มนะครับก็คือการลดเงินสมทบประกันสังคมม33 กับ 39 ก่อนม33 39 มีผลแล้วนะครับเดือนนี้เป็นต้นไปนะครับเดือนพฤษภานี้นะครับ ก็จะ สำหรับม33 ก็จ่ายเงินสมทบลดลงจาก 5% เหลือแค่ 1% นะครับแล้วก็ม39 จาก 9% เหลือ 1.9% นะครับก็เริ่มแล้วนะครับในเดือนพฤษภานี้แล้วก็มีระยะเวลา 3 เดือนคือพฤษภามิถุนากรกฎานะครับจากนั้นม39 จาก400กว่าบาทก็เหลือแค่91 บาทนะครับม33 ก็ 5% เหลือ 1% นะครับก็เริ่มแล้วฉะนั้นการลดเงินสมทบประกันสังคมนะครับม33 39 เริ่มแล้วส่วนม40 นั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่ค้างคามาตั้งแต่เดือนกุมภานะครับครม.อนุมัติแล้วแต่กฎกระทรวงยังไม่ประกาศทำให้ตอนนี้ม40 จนถึงวันนี้นะครับก็ยังจ่ายอัตราปกติไปก่อนนะครับจาก แผนที่1นะครับ70 บาทเหลือ42 บาทนะครับจาก100นะครับเหลือ60แล้วก็จาก300เหลือ180นะครับก็ จะลดตั้งแต่กุมภาแล้วนะครับแต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังจ่ายอัตราปกติไปก่อนเมื่อใดก็ตามที่กฎกระทรวงประกาศมีผลย้อนหลังถึงกุมภานะครับแปลว่ากุมภามีนาแล้วอาจจะเดือนเมษา3เดือนแล้วนะครับพฤษภานี้ไม่รู้จะประกาศหรือเปล่านะครับก็ประกาศเมื่อไหร่ก็แปลว่าจะเกิดส่วนต่างขึ้นท่านต้องไปรับเงินส่วนต่างคืนด้วยการดาวน์โหลดแบบฟอร์มที่เว็บประกันสังคมนะครับแล้วก็กรอกข้อมูลแนบใบเสร็จแนบสำเนาบัญชีธนาคารนะครับเพื่อที่จะให้ประกันสังคม คืนส่วนต่างนั้นเข้าบัญชีธนาคารของท่านนะครับสามารถดำเนินการไว้ก่อนก็ได้นะครับนี่คือสำหรับเงินสมทบประกันสังคมม40 ซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่ค้างคามาตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วนะครับก็ยังเป็นแบบเดิมนะครับจนถึงตอนนี้กฎกระทรวงก็ยังไม่ประกาศนั่นเองนะครับ ส่วนบัตรสวัสดิการผมเคยแจ้งไว้แล้วนะครับว่าตอนนี้คนที่มีบัตรสวัสดิการเดิมก็ยังใช้บัตรสวัสดิการไปได้เรื่อยๆจนถึงอย่างน้อยเดือนกันยาเลยนะครับเงินยังเข้าบัตรทุก เดือนตามปกติตามวันที่ที่ผมแจ้งไปคือทุกวันที่1วันที่15วันที่18วันที่22อย่างที่แจ้งไว้ที่ช่วงต้นคลิปแล้วก็ช่วงเดือนสิงหาก็คาดว่าจะมีการลงทะเบียนตามข้อมูลเดิมถ้าหากไม่มีการเลื่อนนะครับ คนเก่าคนใหม่ก็ต้องไปลงทะเบียนบัตรสวัสดิการทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะกลุ่มของที่ ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนกลุ่มนี้นะครับไม่มีบัตรสวัสดิการแล้วก็ยังเป็นผู้สูงอายุพิการป่วยติดเตียงได้กลุ่มนี้ ผู้สูงอายุพิการป่วยติดเตียงนะครับกลุ่มนี้ควรอย่างมากที่จะไปลงทะเบียนบัตรสวัสดิการนะครับ ก็คาดว่าเดือนสิงหาคมนี้นะครับวันที่ยังไม่กำหนดช่องทางยังไม่ประกาศนะครับก็โดยคร่าวๆนะครับใครที่รอลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับปี65ก็จะเปิดประมาณเดือนสิงหา คุณสมบัติเคยแจ้งไว้แล้วนะครับว่ามี8ข้อด้วยกันโดยเฉพาะเรื่องของรายได้ต้องดูในเรื่องของครอบครัวด้วย รายได้ไม่เกินแสนก็จริงแต่ว่าเอารายได้ของทุกคนในครอบครัวบวกกันหารจำนวนคนก็ต้องไม่เกิน 100,000 บาทด้วยนะครับโดย จะดูครอบครัวเฉพาะคู่สมรสแล้วก็ลูกอายุไม่เกิน18นะครับไม่ต้องกังวลว่าในบ้านท่านจะอยู่กับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพี่ป้านาอาหลานเขยเหลนสะใภ้ไม่นับรวมเลยนะครับดูแค่คู่สมรสลูกอายุไม่เกิน18เท่านั้น แม้ว่าคู่สมรสแล้วก็ลูกอายุไม่เกิน18จะอยู่คนละบ้านกันอยู่คนละที่คนละจังหวัดกันก็เอามารวมกันอยู่ดี ฉะนั้นขอให้ท่านเข้าใจว่าวิธีการคิดรายได้เฉลี่ยต่อครอบครัวโดยการเอารายได้ของทุกคนในครอบครัวมาบวกกันหารจำนวนคนนั้น ไม่ได้ดูตัวว่าท่านอยู่ที่ไหนไม่ได้ดูว่าชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านใครไม่ได้ดูว่าในชายคานั้นมีใครอยู่จริงๆ เป็นการนับเฉพาะสารสัมพันธ์นะครับสายสัมพันธ์เฉพาะคู่สมรสลูกอายุต่ำกว่า18เท่านั้นถึงจะเอารายได้มาบวกกันหารจำนวนคนถึงจะไม่เกิน 100,000 นะครับคิดแบบนี้นะครับฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนสบายใจได้ในเรื่องของความกังวลเรื่องทะเบียนบ้านเรื่องตัวอยู่กับใครบ้างไม่เกี่ยวเลยนะครับก็อันนี้ก็เกริ่นให้ฟังนะครับเพราะว่าจริงๆได้แจ้งรายละเอียดไว้หลายรอบแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ ถือว่าค่อนข้างครบถ้วนแล้วในมาตรการต่างๆถ้าหากว่าท่านใดมีความสงสัยเกี่ยวกับยอดเงินต่างๆที่เข้าบัตรสวัสดิการนะครับว่าทำไมไม่ได้รับหรือจะได้รับอย่างไรเมื่อไหร่นะครับก็สามารถสอบถามโดยการพลิกหลังบัตรสวัสดิการนะครับด้านหลังมุมบนขวามีเบอร์ call center อยู่สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ได้ตลอด24 ชั่วโมงทุกวันนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่นั้นจะขอคุยกับเจ้าของบัตรพิสูจน์ตัวตนว่าเป็นเจ้าของบัตรหลังจากนั้น ท่านอยากสอบถามเงินอะไรในบัตรสวัสดิการว่าท่านมีสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์หรือทำไมเงินไม่เข้าสามารถสอบถามได้ทุกเรื่องเลยเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการของท่านนะครับนี่คือข้อมูลที่อยากจะแจ้งเพิ่มเติมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะครบถ้วนนะครับถ้าหากว่าหลังจากนี้ไปมีความเคลื่อนไหวหรือมาตรการใดๆเพิ่มเติมนะครับก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ